ไม่เปิด ไม่ปิด ปิดก็ยังจะซึมรั่วอยู่ อันนี้เปิด ไม่ปิด ปิดก็ยังจะซึมรั่วอยู่ อ่ะโอเค เอาแกะฝา ฝาครอบออกเลย อ่า ถอดสกรูออกเลย หัวออกมาเลย อืม เป็น เป็นแบบนี้เนาะ โอเค อ้าว ขันออกเลย อ่า หมุนออกจ้ะ เอ้ย
มันได้ยัง
อ้าวยางวางในเบ้าเลย อ่า แล้วก็เอา แต่งให้ดีเลย อ่า จัดต่อจ้ะ อ่า วางลงไปเลย หมุนเข้าไปเลยจ้ะ เข้าไปเลย อ้าว ประแจขันให้แน่น
แล้วจะสต็อปแบบนี้
อ้าว ขันแน่นเลยจ้ะ โอเค อ้าว ใส่ฝาเลย อ้าว ใส่น็อตเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไปทดสอบกัน โอเค เข้าเหมือนเดิมละ น้ำดูลองเทสดู อ่ะ ลองดูมันไหลอยู่ไหม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เปิดน้ำดู โอเคนะ กินน้ำ อืม หยุดไหลแล้วเนาะ ใส่ซีลไปหยุดไหลแล้ว เดี๋ยวลองเปิดน้ำใหม่ โอเค แล้วลองปิดดู อืม ไม่ไหลแล้วเนาะ ไม่ไหลแล้วนะครับ ไม่ไหลแล้ว โอเค เดี๋ยวลองมาทำกันอีกตัวนะครับ ลองเปิดฝาครอบดูเลย เปิดเลยปั๊บ อ่า แกะ แกะสกรูออกเลย อ่า โอเค แกะสกรูออกแล้วก็เอาฝาครอบออกเลย อ่า ฝาครอบออก ถูกต้องจ้า ฝาครอบออกแล้ว แล้วก็แกะเอาไอ้ตัวกลไกมันออกมาเลย ใช้ไข อ่า ใช้ประแจแหวน แกะเอากลไกออกมา มาดูกัน โอเค ไหนมาดูซิ ยาง โอเค ด้านใน โอเค อ่า ได้ยางแล้วนะครับ อ้าว เอายางใส่เลยจ้า แต่งให้มันอยู่รูกลาง เออ แต่งให้มันอยู่รูกลาง แล้วก็ใส่กลไกเข้าไปเลย อ่า ขันแน่นได้เลยนะ นี่ตัวที่สองนะ ทำตัวที่สอง โอเค ใส่ฝาครอบ โอเค ขันสกรูแล้วก็ปิดฝาจบข่าว ครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็คือก๊อกอ่างล้างหน้าที่มีน้ำซึมไหลอยู่นะครับ ก็เพียงเรามีเจ้าตัวซีลยางตัวนี้นะครับ ตัวซีลยางนี่ครับ ก็สามารถทำให้แก้ปัญหาก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าที่มีน้ำซึมออกได้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม ก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเรา แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ